เอาละฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะ วันนี้ก็อยู่กันช่อง Bai Identity เช่นเคย ซึ่งในวันนี้นะเราจะทำการรีวิว skin ไม่ใช่ skin เครื่องประดับเหมือนเดิม เป็นเครื่องประดับของ SS เนาะ ซึ่งฉะนั้นในคลิปนี้จะเป็น EP ต่อจากคลิปที่แล้ว ก็รอบนี้จะเป็น skin ม่วงยกแผงเลย ก็คือทางด้านของ Grand Duchess อ่า คุโรมิ สกาเลตแล้วก็อีกอันหนึงก็จะเป็นทางด้านของ อ่า ชุดแต่งงาน ฉันจำไม่ได้ละ อะไรวันแห่งสัญญาอะไรสักอย่างน่าจะใช่ประมาณนั้นแหละ ฉันจำชื่อไม่ได้แล้ว โอ้ย เยอะเหลือเกิน skin แมรี่ เพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะจ๊ะ เป็นการอัดหลังแมตช์เหมือนเดิมเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเป็นคลิปรีวิว skin ของแจ็คก็น่าจะเป็นหลังแมตช์เหมือนกัน เพราะว่าอัดในเกมไม่ได้จริงๆ อาจจะต้องรออีกสักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เนาะ ถอยแท็บเล็ตใหม่ละ เดี๋ยวจะเอามาไลฟ์สดด้วย เพราะว่าตอนแรกแผนเดิมก็คือจะเอาเครื่องนี้มาไลฟ์สด แต่มันไม่ไหวแล้วเหมือนกัน เครื่องมันร้อน มัน มัน stream ไม่ได้จริงๆ ที่ stream ไปแต่ละอันก็คือกระตุกกระตุกนั่นเลยเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันดีกว่าว่า skin แต่ละอันเนี่ยพอใส่เครื่องประดับ S ของ เอ่อ มงกุฎแพนโรสแล้วเนี่ย จะสวยขนาดไหน โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปในเกมกันเลยดีกว่าจ้า เอาละฮะ เกมเริ่มเป็นที่เรียบร้อยกับ map โบสถ์สีชาติกับเครื่องประดับทองรูปภาพแห่งเกียรติยศนั่นเอง พร้อมกับ skin ทางด้านของสกาเลตนั่นเองนะ บอกเลยว่า skin นี้นั้นคะแนนที่ให้ไปพร้อมกับความเหมาะกับเครื่องประดับนั้นขออนุญาตให้เป็น หกคะแนนเนาะ ก็ถือว่าเลิศอยู่ แต่ก็ยังไม่สุด และนี่อะไรคืออะไรมาเสกไว้ทำไมเอ่ย งง ทำทำไมคะ อ่า แล้ววิ่งฉีกไปนู่นแล้วฮัลโหล เหมือนไม่เห็นเลย เอาแล้วล้มไวมา เลิศที่สุด พังไม้ทิ้งก่อน งงพับไหมอ่ะ ไม่เข้าใจเลย มานี่ เก็บเข้ากระจกมาเลย เก้าอี้ใกล้ๆกันนั่งนี่ไปเลยนะจ๊ะ แล้วหูขึ้นด้วยไง อยู่ไหนอะกลางโบสถ์เหรอ เหมือนจะไม่ กลางโบสถ์ไม่ใช่ ตรงนี้มีเครื่องมีอยู่สองเครื่อง แสดงว่าอาจจะอยู่แถวๆนี้ก็ได้นะ เฮ้ยโยวัยรุ่น อยู่แถวนี้เปล่าอ่ะ อืม อย่าบอกนะว่าอยู่ตรงนี้ ว้าย เสกกระจกมาแล้ว เจอพอดีเลย เป็นใครศาสตราจารย์ ศาสตราจารย์ทำอะไร อ้าว กดทำไมใครบอกกูจะตี กูไม่ตีซะหน่อย เออ ไปบอกเลยหน่อยครับว่าฉันจะตี เออ นี่บิงแม่งเลย ถามว่าแคร์ไหม กับอีจ่อยโง่ๆอันนี้ มีดักว่าไม่มี อืม มา หูไม่ขึ้นไม่มีใครมาดักไม้ฉันหรอก มาจ้ะ จับอันนี้นั่งไปก่อนเลย แล้วอยู่เครื่องเดิมป่ะน่ะ อืม เดี๋ยวต้องไปหาโซนซะหน่อยละ อุ้ยแต่มาแล้วว่ะมาไวมาก ยังไง มาทางไหน ใครจะช่วย อ๋อ โอ้ย รวยซะด้วยมึง รวยซะด้วย โอ้ย ยังไงครับ วาดอะไรเอ่ย วาดอะไรเอ่ย เอ้า อีห่าไดฮาร์ดหลบได้ ไดฮาร์ดหลบแล้วถามว่าแคร์ไหม แต่อีนู่นจะไปไหน มานี่เลย สะท้อนเงาอย่างนี้ตายแน่นอนค่ะ บอกเลย มาค่ะ มาค่ะ ชิดชิดอย่างนี้แล้วไม่รอดหรอก เออ เรียบร้อย มานี่ เฟสสุดท้ายแหละ จับนั่งก็บิน โอ้ย ตานี้ไว บอกเลย เจ็บกระนาว คนหนึ่งล้ม คนหนึ่งเจ็บ คนหนึ่งก็ปั่นอยู่เฉยๆ อืม โอเค จับไปนั่งก่อน เออ รอยเท้า เอ้ย วัยรุ่น อืม มาหงมาฮิวอะไรกันแถวนี้ เออ โอ้ อีกคนหนึ่งลอยไปละ ยังไงครับ อืม โอ้ย ไม่โดน แล้วถอด ถอดเกล็ดไว้ เออโห กด เดี๋ยวนะ อะไรคือการกดโล่ใส่นี่ อะไรคือการกดโล่ใส่กระจกคะ โอ้ งงเนอะ ช่างมันนั่งตรงนี้แทนไปเลยมึงไป อืม และอีนู่น มันไอ้นี่อยู่ เขาเรียกว่าอะไร มันฮิวตัวเองด้วยน้ำฝนอยู่ ยืนบนน้ำฝนมันฮิวตัวเองยังไงวะ ในความเป็นจริงปอดบวมมันมั้งน่ะ ฮัลโหล โอ้ยไม่โดนเลยเหี้ย เอ้ยโดนแล้วเว้ย เออเลิศ แต่เมื่อกี้เห็นมันมีคนอ้อมมา ทนาย ได้หาทำไม ได้หาทำไม โอ้ แล้วเดินไปไหน เดินอ้อมไกลเชีย ไปช่วยแล้วป่ะน่ะ เออ ถึงพอดี จะนั่งเดินมาไม่ถึงเลยกดโล่ทำไมอ่ะ ว้าว เป็นการ เป็นการใช้โล่ที่ดีมาก โอ้แล้วนู่นเขาไปฮิว ฮิวตัวเองด้วยน้ำฝนอยู่ตรงนู้นละ น้อยมากนะ ตั้งแต่ฉันเล่นเป็น hunter มาที่ฉันเจอคนใช้ทริคนี้น้อยน้อย ถึงปะวะ มันมันถึงแหละ แต่มันตีไม่โดน มันอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โอ้ฮิวเสร็จไปละ เออ ช่างมันละกัน ไหนหมุนดูสิ ไหนวาร์ปไปเลยแล้วกันนะ โอ้โห อยู่ตรงนี้ ตีไม่ถึงอะเมื่อกี้ โอ้ แล้วไปนู่นแล้ว แหมวิ่งสักไกลเชียว ยังไงเอ่ย ยังไง เล่นไง บิง แม่งเลย เออ ยังสะบัดไปโดน ก็เลิศอยู่ ยังสะบัดไปโดนก็ถือว่ายังเลิศอยู่ ไปนู่นละ อืม อุ้ย อุ้ย ไม่ทันแม่ง นิดเดียวเอง อืม เสียกระจกฟรีเลย ไอ้ทนายลุกเองไปละ มาสิจ้า เธอจะไปไหนเอ่ย ก็คือพับทุกไม้อะตอนเนี้ย พอไม่พับมันก็ตายอยู่ดีไงตอนเนี้ย มา จะไปไหน โอ้โห ไม้ เยอะแยะเหลือเกิน อื ยังจะวิ่งอยู่ตรงนี้นานไหมจ๊ะ ยังไงอะ ซอกเนี้ย หนีรอดก็ไม่รอดแล้วล่ะตอนเนี้ย จริง วิ่งกันก็ไม่รอดหรอก แล้วมันปั่นเครื่องอยู่ไหมวะ ตอนนี้มันยังปั่นอยู่หรือเปล่านะ อืม อยู่ไหนวะเนี่ย อยู่ตรงข้างหน้านั้นปะ มันน่าจะอยู่แถวๆกล่องแหละ ตรงไหนมีกล่องมันก็น่าจะอยู่งั้น มันเป็นทนายอะ มันน่าจะไอ้นี่ได้อยู่ ฮัลโหล อุ้ย หูขึ้น สวัสดีครับ คุณอยู่แถวนี้หรือเปล่าครับ คุณทำอะไรอยู่ คุณเปิดกล่องอยู่หรือเปล่า อ๋อ นี่ไงมีรอยเท้า เออ เลิศ เดินมาเจอ เขาเรียกว่าการคาดเดาแบบสุ่มๆ แต่เสือกเจอจริงๆยังไงแล้ว เอ้ย โดนด้วย เลิศเกิน นี่แหละเมนแมรี่ที่จริงใจ ไปค่ะ ตามหานักอุตุต่อ อืม ก็คือตอนนี้ไม่มีอะไรในมือกันแล้วแหละ อุ้ย หูขึ้น สวัสดีครับ อุ้ย หลุมอยู่ตรงนี้ด้วย สวัสดีครับ คุณอยู่ไหนครับ อืม เอาหูหายไปแล้วเนี่ย นะ โอ้โห วิ่งสี่คูณร้อยมาก หนีไปได้ไกลสุดๆ วิ่งได้ไกลสุดๆ อะไรยิ้ม ยิ้มเหรอ ยิ้มเหรอ ล้มไปเลยมึง กูไม่ใจดีหรอก หมั่นไส้อีโมด อ่า เริ่มเกมกันที่เรียบร้อยกับแมปความทรงจำของลีโอกับ skin แกรนดัชเชสพร้อมกับเครื่องประดับนะจ๊ะ ซึ่งความเหมาะสมของ skin นี้สำหรับฉันถือว่าเอาไปเลยเก้าคะแนน ถ้าไม่นับ skin อื่นนะเนาะ อันนี้ถือว่าสวย ทำมาเหมาะอยู่ อ้าว อีห่าหูหาย อืม อยู่ไหนวะ แถวนี้ไม่มีเลยเหรอ โอ้โห มันขึ้นน่ะ อืม หูขึ้นแต่คนอยู่ไหนวะ อ่ะ เดินมากลางแล้วกันเผื่อจะมี ฮัลโหล แถวนี้มีคนจริงด้วย เป็น เอ้ย ทำไม เอ้ย นักข่าวคนนี้มันเล่นอะไรของมันวะเนี่ย งง อยู่ๆก็เดินมาใส่ คืออะไรคะ อ๋อ เราจะขึ้นไปเล่นข้างบน อ๋อ อย่างนี้นี่เอง อะไรคะ ทำอะไรเอ่ย งง อะ คะ คะ คุณพี่ทำอะไรคะ งง งงมาก ไม่เข้าใจนักข่าวทำอะไร นักข่าวทำอะไรเอ่ย มานี่เลย แล้วข้างล่างมีคนไม่ได้หูขึ้นนั่นเนี่ย อืม อยู่ใกล้ขนาดนี้ เพราะฉะนั้น ไป ลงห้องวีเลยดีกว่างั้นนะ ง่ายดีเนาะ ไปจ้ะ ห้องวีนั่งตรงนี้เลยนะจ๊ะ ขอบคุณจ้า แหมเปิดมาตัวแรกก็ลงห้องวี ล้มก็ไวด้วย งงเลย อย่างนี้เซอร์คงจะพลิกได้ยากอยู่ นี่มองหาเครื่องสั่นก่อน อืม มีแต่เครื่องไกลๆ โอ้โห จะเสร็จไปแล้วสองเครื่อง ว้าว เซอร์เกมนี้ปั่นโคตรไวเลย ยังไง ใครจะมาช่วย จะลงทางไหน สักทาง อะไร เอมิวเหรอ เอมิวหรือใคร เออ เอมิว ว้าย นอตันก็มา เออ มาทุกคนอีห่า ยังไง อุ้ย อีห่าไม่โดน ไม่โดนหรือมันไม่ลงวะ อ๋อ ลงแล้วนี่ไง โอ้ ไม่โดน อืม อีกสักที ยังไงก็ช่วยกันได้ แต่นักข่าวโดยเฟสแล้ว ขอ โอ้ ไม่โดนเลย ช่วยด้วย ช่วยด้วยชีวิต สวัสดีค่ะ ยังไงคะ จะออกไม่ออก ออกไม่ออก ทำอะไรวะน่ะ ปะปล่อยมันทำไม ทำอะไรอ่ะ What are you doing อืม นี่ฮะ กูก็ทำอะไรของกูก็ไม่รู้กันเนี่ย เออ เอา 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 ถีบกันทำ เอาถีบกันทำ เออ นี่นะคะ ทีหลังเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าวางอะไรมั่วซั่ว แล้วมึงจะไปไหน บิงยัดแม่งเลยสัตว์ จบค่ะ มานี่ค่ะ ไปเลย ลงห้องวี ไปอยู่ด้วยกันเลยนะจ๊ะ โอ้โอ้ติด ไป อยู่ตรงนี้ นั่งแทนแม่งไปเลยอะ งั้นน่ะ ตรงเนี้ยใกล้ดี เออ เรียบร้อยมึง และอีนี่ตายแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็นั่งเก้าอี้ตรงนี้ไปเลย แล้วหูขึ้น หูขึ้นอย่างนี้ โอ้โห รอยตีนชัดเจนมาก มึงจะลงก็ลงเถอะ มึงจะรอทำเหี้ยอะไรเนี่ย นี่คือลงไปยัง อยู่ไหนวะ อ๋อ ตายหาเดินสวนกูไปแต่กูไม่เห็น โอ้รถ รถโกน กูเนี่ยที่สุด เดินเข้ามาสิ เดินเข้ามา cancel กูสิ ไม่ cancel กูวะ นอยวะ โอ้โห อืม สปินอะไรของมึงเนี่ย เอาสปินมาจากไหนเอ่ย เอามาจากไหนเอ่ย งง แล้วนี่อะไรคะ ยังไง อืม จะลงห้องวีก็ดีไหม ไม่ลงดีกว่า เพราะฉะนั้นนั่งตรงนี้เลย อืม ปั่นอยู่นู่นเลยปะน่ะ หรือเปล่า แล้วนี่ขึ้นไปข้างบนแล้ว อ่า แล้วลงมา ลงมาเอาอะไร มาเอาอะไรเอ่ย โอ้โห แล้วคือติดซอกไง ไม่โดน โอ้โห อยู่กันเต็ม อยู่กันเต็มไปหมด ยังไง ขอ อย่างน้อยขอแจกแผลก่อน เออ เดี๋ยวเอาเอมิวไปนั่งก็ได้ มา เอมิวจ้า มานี่เลยจ้า มานั่งที่เก้าอี้ตรงนี้เลย มันไปไหนกันแล้ววะ ข้างบนเหรอ อืม ก็เหมือนจะไม่ หรือว่าอยู่ข้างนอก เอานั่นไงหนึ่งคน เห็นแค่หนึ่งเองอะ ไม่ถึง โอ้ ช่างมันแล้วกัน อ๋อ อีทนายอยู่นี่ แล้วทนายวิ่งเข้าซอก วิ่งเข้าซอกอย่างนี้ จะรอดกี่โมง เอาละปลาอะไร ปลา เออเออ โอ้โห hitbox สุดยอดไปเลย สะบัดขนาดนั้น อยู่ห่างขนาดนั้น ไม่โดน ว้าว ไปโดน ไม่โดนเก้าอี้นะคะ แต่ไปโดนเซอร์ งงเลยเกมนี้ เอาล่ะ เริ่มเกมที่เรียบร้อยกับ map โรงพยาบาลพระหฤทัยกับ skin Promise Day หรือวันแห่งสัญญานั่นเอง ถ้าให้คะแนนความเข้ากันกับเครื่องประดับนี้นะ บอกได้เลยว่า ไม่ขนาดนั้นอะ มันได้แหละ แต่ไม่ขนาดนั้น อุ้ย แล้ว โอ้โห แล้วใครมันก้มอยู่แบบนั้นคะ เออ อะไรเกมนี้จะล้มไวอีกแล้วเหรอ เกมนี้มันจะเกินไปไหม มันจะล้มไวสองเกมติดเลยเหรอ วันนี้ซิ โอ้โอ้โห แคนเซิลด้วยสุดยอด อย่างนี้แหละที่เมนฮันใฝ่ฝัน ไปค่ะ ลงห้องวีกันอีกแล้วนะคะ ล้มก็ไว ลงห้องวีด้วยมึงสุดยอด ไปในสุดเลยจ้ะ อืม นั่งแม่งตรงนี้แหละ ส่วนความเข้ากัน ยังพูดไม่จบ หรือจบไปแล้วก็ไม่รู้ แต่ เข้ากันแหละมั้ง แต่ไม่สุด มันก็สวยนะ แต่มันยัง ด้วยความที่ประดับมันเป็นหน้ากากสีทองอ่ะ มันไม่ค่อยเข้ากับชุดเจ้าสาวเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นคะแนนก็จะ แปดคะแนนพอ เจ็ดถึงแปดคะแนนพอนะจ๊ะ โอเค ส่วน อืม เหมือนจะโดนปล่อยเลยเฟสนะ จะโดนขายตายหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย แต่ดูก่อนว่า อุ้ย เรามีคนมา กูเห็น แล้วประเด็นคือ กูเห็นไง เออ ถ้ากูไม่เห็นก็อีกเรื่องนึง กูเห็น เพราะกูตาดีมาก เพราะฉะนั้นยังไง เตะกระจกดักแม่งเลย เอา อ๋อ เอาจ่อยช่วย เออ จะช่วยช่วยไป มีท้ายด้วย เอานี่ก่อนนะ ไป อ๋อ อ๋อ แล้ววิ่งติดมองหน้าสิลูก มองหน้าก่อนวิ่งสิลูก เออ หันมามองหลังอยู่นั่นแหละ แล้วไหนใครวิ่งไปไหนบ้างเนี่ย เออ อ๋อ อันนี้เป็นไอ้นี่ เป็นนักข่าว ไอ้นักโทษวิ่งมานี่ นักโทษ วิ่งมาทำอะไรลูก ไปล้มตรงนี้เดี๋ยวจ๊ะ อ่ะ ไปเลยจ้ะ นั่งเก้าอี้ตรงนี้แล้วกันนะ แล้วนักข่าวก็น่าจะล้มอยู่แถวๆเครื่องนั่นแหละ เดี๋ยวก็เดินไปหาก็เจอ ไป นั่ง แล้วก็บินไปซะ ไหน ดูสิจ๊ะมีคนอยู่แถวนี้หรือเปล่าเอ่ย อ๋อนี่ไง หันมาเจอ เลิศ ไปจ้ะ ไปนั่งเก้าอี้กันดีกว่านะจ๊ะ แล้วตีนี้มีนักสำรวจด้วย หายากด้วยประเด็นน่ะ นักสำรวจเนี่ยไม่ชอบเลย เอาเก้าอี้นี้ก่อนโล่งดี เก้าอี้เมื่อกี้มันใกล้ที่จุกเกินไป เก้าอี้นี้แหละ อืม โหมันขึ้นน่ะแสดงว่ามันอยู่แถวนี้แหละ อยู่ไหนวะ อืมอยู่นี่เหรอ ก็ไม่นี่หว่า โอ้โหโอ้โหโอ้โห อืมตัวเล็ก hitbox แล้วก็ hitbox ก็เล็กด้วย เล็กไปหมด เอาอีนี่ก่อนแล้วกัน มา กูเอามึงก่อน มึงหายากไง ไม่ได้อยากได้เพราะเดี๋ยวมึงหายาก มานี่ อืมติดไถมีไถด้วยมึง ไปไหนแล้ว ดักไม้เหรอ อืมมันจะไม่ดัก ทำอะไรครับ อืม ขออีกสักทีได้ไหม โอ้ ไม่ทันไม่เป็นไรช่างมันเถอะ ไป ไปนั่งเก้าอี้ดีกว่า ไป เก้าอี้เดิม สลับกับไอ้นั่น สลับกันนั่งนะจ๊ะ อืม แล้วในนู้นมีคน มีใครอยู่ ไม่เอ้ย มีเป็นนักข่าว ไม่ถึง ถึงหรือ หรือมันถึงก็นั่นแหละ แต่มันก็ตีไม่โดน อืม นักข่าวนี่ไม่น่าจะมาแล้ว แต่ไอ้นักแต่ง โอ้ย สเต็ปดีเหลือเกิน แต่ก็สู้ hitbox กูไม่ได้หรอก แล้วนู่นไปไหนแล้ว จะไปไหน โอ้โห แล้วอีนี่วิ่งไวมาก คืออะไร อ่ะ พังไม้ก่อน มันวิ่งไวมากนะประเด็นอะ อ่าแต่เข้าข้างใน โอ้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 เอ๊ะ โอ้ กูจะตีอะไรของกูเนี่ย งง กูเริ่มงงกับชีวิตละ แล้วทำไมอยู่กูมาเอานักข่าวได้เนี่ย เอา อยู่ใกล้ไหนๆก็ใกล้ละ ขอซะหน่อยเหอะ เออ ดักไม้ตายไปแล้วมึงอะ นั่งมานั่งเลยค่ะ ไป ล้มอย่างนี้ เฟสอะไรแล้ววะเนี่ย กูจำไม่ได้เหมือนกัน ไป นั่งเก้าอี้ แล้วก็บินยังวะ โอ้ยังไม่บินด้วย โอ้โห แม่งยังไม่บินอีกเลย อืม แล้วตรงนู้นมีคนมั้ยน่ะ ทำอะไรมึงปั่นอยู่ตรงนั้นมั้ยน่ะ ยังดีกว่าตอนนี้ เก็บกระจกไว้ใช้ก่อน เก็บไว้ใช้กี่โมง ไหนหมุน อุ้ย หมุนเจอ หมุนเจอก็แสดงว่าน่าจะเป็นไอ้นี่ นักสำรวจ อืม โอ้โห ตัวเท่าเห็บหมา ยังไง มาช่วยเปล่า มันตายแล้วนะ เออ ไม่ช่วยก็ไม่เป็นไร เรื่องของมันตายแล้ว เหลือหนึ่งเครื่อง และตอนนี้เหลือหนึ่งเครื่อง ดักปะเนี่ย ไม่ดัก อืม ไม่มุดอยู่ตรงนี้ด้วย หรืออยู่ข้างบนวะ อืม โอ้โห แล้วมาหา ไอ้นี่ น่าจะยากว่ะ เออ ยาก ยากแหละ ยากตลอด ยากตลอด อี อีดอก ไป พังไม้ งง บอกยาก ยากปุ๊บ แม่งตัดหน้าตลอดเลย ไปนู่นละ อืม เดี๋ยวโซนเครื่องก่อนแล้วกัน สวัสดีจ๊อบ สวัสดีจ๊อบ อะ เอ๊ะ อะไรของมึงเนี่ยเหรอ อืม งง โอ้ย นั่นไง ตัวจิ๋วจิ๋ว อืม เครื่องเท่าไหร่นะเครื่องนิดเดียวเองไม่เป็นไร ไปเราไปตามหากันดีกว่านะคะ อืมสวัสดีจ้าแถวนี้มีคนอยู่ไหมจ้าไหมจ้า อืมอยู่ไหนแล้ววะเนี่ย มันวิ่งไปไหนแล้วอะ ไม่เจอ อืมโอ้โหมันยังขึ้นอยู่มันดักอยู่หลังไม้อะไรพวกนี้มั้ยเนี่ย แถวนี้โหมันยังขึ้น หรือว่ามันอยู่นี่แล้วอะ อ่าแล้วนักแต่งเพลงลุกแล้ว รอยตีนใคร อืมเป็นรอยตีนของนักแต่งเพลงหรือเปล่านะ ลงไปแล้วด้วย อืม วิ่งไปไหนแล้วเนี่ย โอ้นี่ไงสวัสดีจ้า ยังจะสู้ชีวิตต่ออีกเหรอโอ้โหไม่ไม่โดน อย่าไปอย่าโอ้ยโดนทุกอย่างยกเว้นเซอร์กูตอนเนี้ย เอ้า แล้วตอนนี้เหลือแค่อีนักสำรวจ อีกแล้ว ดูงี้ให้มันตายตั้งแต่แรก ไม่งั้นก็ต้องมาหาเงี้ยลำบากตัวก็จี๊ดเดียว ตัวอย่างกับเห็บหมา อ่าอยู่นี่ด้วย แถวนี้มีคนอยู่ เป็นใครกันนะ เรา เอ้ยเราหมุนหมุนเจอ อยู่ไหนวะ แถวนี้มีคนบอก โอ้โหเกือบเนียนแต่รอยตีนชัดมาก เกือบเนียนนะแต่รอยเลือดมันชัดอะค่ะ ตายค่ะนั่งเก้าอี้เลยค่ะอ้าวยี่ห่ายอมแพ้ไปแล้วช่างมันแล้วกัน อ่ามากันใน skin สุดท้ายนะกับ map นครที่ไม่เคยหลับไหลนั่นเอง พร้อมกับแมรี่ skin คุโรมินั่นเอง ความเข้ากันของเครื่องประดับกับ skin นี้นั้นขออนุญาตให้แค่ห้าเท่านั้นนะคะเพราะว่า skin นางกับเครื่องประดับไม่มีความเข้ากันเลยสำหรับฉันนะ สำหรับใครที่คิดว่าเออเครื่องประดับนี้กับนางสวยนะก็อันนั้นก็ความคิดของคุณนะแต่เรารู้สึกว่ามัน มันไม่เหมาะ อุ้ยแล้วนี่ใครโอ้โหกูไม่อยากได้ไม่อยากได้นักเขียนนิยายก่อนแล้วทำไมกูต้องมาไล่มันก่อนด้วยเนี่ยไม่เข้าโอ้แต่ได้แผลเออเลิศ ไม่ได้อยากไล่แต่ได้แผลก็ถือว่าเลิศอยู่ ยังไงครับคุณจะหนีเข้าสุสานงั้นเหรอครับ อืมแม่งเข้ารถแม่งเข้ารถไฟแน่นอน เอาเอาสลับอ๋อสลับไปเล่นสุสานนะ เรื่องของมึงมานี่เลยมึง นี่มึงจะหนีกูรอดเหรอ ทำอะไรซองอยู่นั่นแหละแล้วไม่ชอบตัวนี้ฉันไม่ชอบมัน อะไรคะ อะไรคะ คือคืออะไรคือไม่ปั่นกันเหรอ มายุ่งเอามาเอาเอาทำไมมายุ่งมายุ่งทำไมเอออ่าเรียบร้อยมึงตายเอาสลับอืมสลับไปฟาดไปฟาดไปใครแคร์ถามว่าแคร์ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดน แล้วนู่นน่ะ รักเพื่อนใช่ไหมรักเพื่อนเหรอมึงอ่ะอยู่ๆมึงก็จะตายแทนเขานะ ยังไงเอ้ามึงข้ามไปเลยอืม กูบอกแล้ว ความรักเพื่อนน่ะ อย่ามารักอะไรกันตอนต้นเกมค่ะ ไปรักกันท้ายเกมเนาะ อีนู่นก็เจ็บ อีนี่ก็ล้ม อืม โอ้โห ขนาดขนาดนี้แล้วนะ นี่เหลือสี่เครื่องแล้วอะ เครื่องไวมาก อืม แล้วเหมือนจะวิ่ง วิ่งฉีกไปนู่นหรือเปล่าเมื่อกี้เห็นนะเว้ย กูตาดีกินปลามา อืม อุ้ย ถึงปะวะ โอ้ ไม่ถึง มันติดเงาอะแต่มันยังอยู่ใกล้แต่มันไม่ถึงไง อันนี้ใคร ใครมาเอ่ย อืม อ๋อ เป็นทนายนี่เอง ทนายผู้รักเพื่อน ไป เอาเป็นทนายแทนดีไหมเนี่ย เอาทนายแล้วกันทนายง่ายกว่า ไม่งั้นน่าจะนาน อืม แล้วมึงมาทำไมอีก โอ้ยหาไม่โดน ช่างแม่ง ไม่เป็นไร เรามีกระจกฟาดแม่งลงมาเลย เออ แล้วมึงอะไรคะ อะไรเอ่ย เดี๋ยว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 มึงโดน เดี๋ยวมึงโดน เดี๋ยวมึงโดน โดน อ่ายังยังยังโดดเล่น ยังโดดเล่นอยู่ อ่ะ ไป นั่งตรงนี้เลยมึง อืม ในสุสานนี่น่าจะเข้าไปฮิวกันอยู่ แต่กระจกคูลดาวอะ รอก่อน อีกสักแป๊บหนึ่ง อืม ขออนุญาตเตะกระจกเข้าไปดูหน่อยนะจ๊ะ อุ้ยหาไม่โดน โอ้โห มันฮิวกันจนเสร็จละ มันฮิวกันจนเสร็จแล้ว แต่กูตีมันไม่โดน เนี่ย ถ้าเมื่อกี้ตีโดนจะขัดได้อยู่ ตีไม่โดนน่ะ อืม แต่ติดแผลติ่งไปก็ลดอยู่ ยังไง มึงยังส่องอยู่อีก ยังส่องอยู่อีก อ้าว แล้วอยู่ๆก็เจ็บตัวเอง อยู่ๆก็ทำให้ตัวเองเจ็บนะคะคนนี้ เลิศที่สุด ไป มา มานั่งตรงนี้ดีกว่านะจ๊ะ โอ้โห เก้าอี้นี้ก็คือเก้าอี้ดนตรีอีกแล้วนะจ๊ะ สลับกันนั่งเวอร์ ป้า นั่งตรงนั้นไหนขอเข้าไปดูหน่อยซิมีใครอยู่อีกไหมจ๊ะ มันต้องมีแหละ โอ้โห แล้วมึงยืนอย่างนี้ อือหือ มัน ไอ้ทำไม skin นี้ hitbox มันโหย เออ อะไรกัน เกิดอะไรขึ้น ทำไมอยู่ฉันก็ตีอะไรไม่โดน โอ้ แล้วมี มีจ่อยมาอาตีจ่อยทิ้งก่อน แต่นี่จะไปไหน บล็อกให้ดีๆนะ เพราะถ้าบล็อกไม่ดีมันเป็นอย่างนี้แหละ ไป ไอ้นั่นก็ช่วยไม่ได้แล้ว ทำไงล่ะทีนี้ ไม่รู้ทนายไปไหนแล้ว มีอยู่สองกรณีคือมันเข้าไปฮิวกันในสุสานอีกหนึ่งรอบ และในสุสานก็ยังมีคนอยู่ เป็นใครวะ ทนายเหรอ มันคือใครอะ เออ น่าจะ feel feel ทนายไหม อืม ตีโดนนะคะ โดนเก้าอี้ค่ะตอนนี้ อืม ทนายมา มาอะไร มีปืนเหรอ มีอะไร ทำไมมึงมั่นใจว่าจะเข้าช่วยเพื่อนได้ อ๋อ มีตาบอดมา ตาบอดก็บล็อกเพื่อนไม่ได้อยู่ดี อืม สุดยอด ตี้แห่งความสามัคคี เรื่องใด ดูงง อีนี่โดนอะไรคนแรกสุดท้ายก็หนีชะตากรรมตัวเองไม่พ้นนะคะ Final Destination เวอร์ แล้วนั่นอะไร วิ่งโอ้โห วิ่งไปก็เท่านั้น วิ่งไปก็เท่านั้นแหละ แล้วมีอืมตาบอด อยากตีนะตีไม่ถึงว่ะ อืม มา จับอีนี่มานั่งก่อนทนาย เรามาดูกันนะคะว่าทนายระหว่างทนายกับนักเชิดหุ่นใครจะตายก่อนกัน ไป จับนั่งไปก่อน วางตรงนี้ไปเลย แล้วมันไปไหนแล้วว่าตาบอดอะเมื่อกี้ อืม ตาบอดกูจะวิ่งอ้อมโลกอีกแล้ว เออ วิ่งอ้อมโลกไปนู่นแล้วยี่ห่า อ่าแล้วอีนักเชิดหุ่นล้มอยู่นี่ แล้วยังไงดีวะ จับมันไปนั่งเลยดีไหม ยังดีกว่า อ่ะ ยังเท่ากับ อืม จับมาก่อน เอามาอุ้มตีแล้วกันเนาะ มา พอดี เข้ามาพอดีเลย ขออุ้มตีหน่อยได้ไหมจ๊ะ อันนี้สิ แต่ถ้าอุ้มตีเครื่องประดับนี้ขึ้นเลิศอยู่นะ อ่า แล้วอีนั้นตายแล้ว โอ้ยโถโอ้ยดิ้นหลุด โอ้ย เบ่งพลังซุปเปอร์ไซย่อโอ้ย แล้ว อืม ไปไหนแล้ว เอาตาบอดกันแล้วกันใกล้สุด ไว้ค่อยไปหาคนอื่นต่อ เหลืออีก อะไรเลย เหลืออีนักเชิดหุ่นอยู่คนเดียว ตอนนี้ หูไม่ขึ้นแล้วกำลังจะบอกว่าหูขึ้นหูไม่ขึ้นแล้ว ไปที่อื่นแล้ว อืม แถวนี้ มันยังอยู่ไหมวะ หรือมาอยู่แถวนี้ ก็น่าจะใช่ น่าจะเดินมาแถวนี้แหละ อืม อยู่บ่นอ แถวนี้มีคนไหมเอ่ย อุ้ย หูหายไปแล้ว มันกลับไปฮิวหรือเปล่าวะ ทำไมแถวนี้หูขึ้น หรือมันอยู่ข้างบนบ้านสองชั้น อืม หูขึ้นยาวๆเลยเว้ย บนบ้านสองชั้นหรือเปล่าเนี่ย ยังไงดี เดินล่อๆก่อน เผื่อตาบอดมันจะลุกเอง อืม ยังไงดี ไปกลางแมปละ อ้าว แล้วตาบอดลุกแล้ว เจอกู มึงมานี่เลย ตาบอด อืม กะจะตีผ่านกระจกซะหน่อยจะไม่ต้องวิ่งมาใกล้ อืม สวัสดีจ้า โอ้โห แล้ววนตรงนี้ ตรงนี้คือที่แห่งความอุของ hitbox เลยนะตรงเนี้ย ยังไงดี ยังไงดีตาบอด ยังจะวนอีก อืม เราควรจะ โอ้ย เสียบิงฟรีด้วยกู เอามาช่างแม่งไม่กลัวไม้แล้วมาดิ ไม่กลัวไม้แล้ว จะวนอีกนะ อืม hitbox มันไม่โดน มันไม่โดน อืม เราต้องทำตัวไม่กลัวไม้ละ มันจะไม่มีอะไรละ เหลืออีกแค่หนึ่งเครื่องเท่านั้น และเหมือนจะปั่นอยู่ตรงนี้หรือเปล่า ฉันรู้สึกว่าเหมือนจะใช่ โอ้ นั่นหรือเปล่า โอ้โห รอยตีนชัดเจนมาก ไปไหนเอ่ย งง แล้วคือเดินอ้อมมานี่ เดินอ้อมมานี่ไหม หรือว่ามึงหลอกกู อ่า นี่ไง สุดท้ายเราก็ต้องมาเจอกันอยู่ดี เพราะฉะนั้นนะคะ ยอมแพ้เถอะค่ะ กูเหนื่อยแล้ว ยังจะไปไหนอีก และจะไปไหนอีก โอ้โห hitbox สุดยอด hitbox ไกลมาก อยู่ๆคิดจะไกลก็ไกล งง มานี่เลยมึง มานี่เลย อ้าว อีห่ายอมแพ้อีกแล้ว เอาล่ะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้ ก็คือขออนุญาตเล่นแต่ skin ที่มีเท่านี้ก่อนเนาะ เพราะในวันที่สิบเก้า มิถุ ถ้าจะไม่ผิด skin Isabella น่าจะกลับมา comeback อีกหนึ่งรอบ อย่างที่พูดไปคลิปแรกเนาะว่า ยังไงฉันก็เอาแน่นอน แต่ถ้ามันสุ่มไม่ได้จริงๆ ก็คือไม่เอานะคะ ต้องตัดใจจริงๆ เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีงบกันเยอะแยะเนาะ ตอนนี้ดองหลอดไฟไว้ประมาณ แปดพัน กว่าแล้ว ถือว่าก็โอเคอยู่ หวังว่ามันจะไม่ทำตัวเหมือนอีตู้โฮลิก <laughs> ตู้โฮลิกของเกอิชา ถ้ามันทำตัวแบบนั้นอีก ฉันก็ไม่เอานะคะ โอเค งั้นจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อน แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปของการรีวิว skin แจ็ค collab เนาะ โอเค งั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า